ครับ เดี๋ยวเรามาดูกล้วยกันนะครับ จากฝนตกมาหลายวันนะฮะ ดูกล้วยเราแช่น้ำเราจะเป็นยังไงบ้างฮะ มันจะเน่าตายไหม นี่กล้วย หอมนะครับ หอมเขียวลูกใหญ่ๆนะครับ ดูน้ำท่วมมาหลายวันนะฮะ ฝนก็ตกมาทั้งอาทิตย์นะครับ น้ำขังโดยที่ ไม่ได้ออกไปไหนเลยฮะ ระบายน้ำไม่ทันฮะ เนี่ยน้ำท่วมหมดเลย นี่เป็นกล้วยไข่ที่ผมปลูกไว้เองนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ดูท่วมดู ท่วมหมดเลย ดู ดูนี่จะเป็นยังไงบ้าง มิดเลย ต้นจะล้มไหม อืม ไม่น่าจะตายนะครับ ผมว่า น่าจะอยู่ได้นะครับ ดูว่ากล้วยไข่ผม ปลูกไว้ นี่ นี่ลูกก็กำลังแก่ น้ำท่วม ลึกอยู่นะครับ ดู ขัง ต้นกำลังงาม เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นอีกนะครับ มีอีก น้ำท่วมหมดเลย ส่วนตัวนี้ผมปลูกกล้วยเล็บมือนางนะฮะ ปลูกไว้ประมาณสิบกว่าหลุมได้นะครับ จมน้ำไปหมดแล้ว ไม่มีเหลือรอดเลย อ๋อ ยังเหลืออยู่ต้นนึง ดูนั้น ขึ้นไปปลาย อยู่ตรงนั้นต้นนั้นนะฮะ ดูน้ำลึกมาก โน่นเหลือต้นนึง เล็บมือนาง จมน้ำหมดเลย ตรงนี้ผมปลูกกล้วยเล็บมือนางนะครับ สิบกว่าหลุมนะฮะ จมหมดเลย ไอ้ตัวนี้อีก โอ้ตัวนี้ก็เพิ่งปลูกไว้นะครับ ดู ไม่รู้จะเน่าตายหรือเปล่านะฮะ ตรงไหน ตรงนี้ ตรงนั้นก็ปลูกไว้ก็เรียบร้อยมิด เน่าไปแล้ว ดูตรงนี้นะครับ นี่กล้วยปลูกไว้ จมน้ำเลยฮะ แช่น้ำมาหลายวันแล้ว แล้วนะครับ ตอนนี้ ตัวนี้ นี่หอมเขียวนะครับ อันนี้เป็นกล้วยไข่ ดูน้ำลึกมาก ฝนตกทั้งอาทิตย์ น้ำขังหมดเลยนะครับ ดู ไม่เหลือ ลึกมากดู อืม ดูสิโอ้ตรงนี้มีลูกกำลังแก่ ดูท่วมหมดเลย นอนนอนมีลูกอยู่ โอ้ยเจอลูกเป็ดไข่ไปแอบไข่กันมาตรงไหนมานั่นโอ้พาลูกมาเล่นน้ำมา เป็ด เป็ด อันนี้คือเป็ดเทศนะฮะ ดู สวยๆใช่ไหมกำลังน่ารักน่ารัก ดูน้ำท่วมหมดเลย เดี๋ยวนี้ท่วมหมดเลยนะครับท่วมหมดเลย โอ้ยฉัน จะโดนน้ำท่วมตายหรือเปล่าเนี่ย ขอให้น้ำแห้งเร็วๆนะครับ น้ำแห้งเร็วๆ ท่วมมิดเลยฮะ ฝนก็จะมาอีกแล้ว มันจะตกไปถึงไหนนะครับฝน ดู กล้วยโดนน้ำแช่หมด โอเคนะครับ บ๊ายบายสวัสดีนะครับเดี๋ยวค่อยอัปเดตใหม่นะครับ